สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะคะ เกี่ยวกับการทำนายดวงในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ จะดูความรักในคนโสด ความรักในคนที่มีคนคุยและความรักสำหรับคนมีคู่ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ คนโสดนะ คนโสดชาวราศีสิงห์ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ ราศีสิงห์นะคะ ในคนโสดช่วงนี้คุณอยากไปท่องเที่ยว คุณอยากไปลันลานะคะ คุณอยากมีเวลาอยู่กับเพื่อนไพ่สามถ้วยนะคะ นะ อยากมีความสุข อยากมีเวลาไปเที่ยวนะคะ นะ คุณมีโอกาสได้ไปเที่ยวไปหลั่นล้านะคะ แล้วก็ได้แต่งตัวสวยๆนะคะ อ่า ได้ทำในสิ่งที่คุณชอบ แต่สุดท้ายคุณก็ยังมีภาระมีพันธะอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักคุณเหมือนกับว่า ในช่วงนี้คุณอยู่กับเพื่อนมากกว่านะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีคู่นะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ คุณรู้สึกว่าช่วง ช่วงนี้คุณน่ะไม่ ไม่ ไม่ ไม่โอเคนะคะ ไม่โอเค หมายถึงยังไม่พร้อม ไม่ ไม่พร้อมที่จะมีคู่ พร้อมที่จะอยู่คนเดียว อยู่กับกลุ่มเพื่อนมากกว่านะคะ อยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วสนุก เอามาดูไพ่หน่อยสินะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่า อ่า เปิดใจค่ะ เปิดใจคุยกันนะคะ แล้วก็ให้มีความซื่อสัตย์ ให้มีความซื่อตรงนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนี่แหละนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณ เข้ามาพูด เข้ามาคุย แต่ว่าคุณรู้สึกว่า คุณยังมีภาระ คุณยังมีพันธะ และคุณยังไม่พร้อมนะคะ แต่คนที่เข้ามาคนนี้มีโอกาสได้ถึงขั้นมั่นหมายเลยนะ โอเค นี่คือสำหรับคนโสดนะ คนโสดมีคนเข้ามามีโอกาสได้ถึงขั้นมั่นหมายได้แต่งงานนะคะ <coughs> เป็นกับตัวคุณนั่นแหละ จะยังไงต่อนะคะ มาดูค่ะสำหรับท่านที่มี มีคนคุย เมื่อกี้คนโสดนะ คนโสดไปไวมากนะคะ มาดูท่านที่มีคนคุยค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยนะ คนที่มีคนคุยว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อนะคะ มันจะไปต่อได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สำหรับท่านที่มีคนคุยนะ ช่วงนี้เหมือนกับว่า อ่า ยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่นอน ยังไม่แน่ใจ คุณมุ่งมั่นในเรื่องของ การเงินนะคะ คุณอยากมีเงินเก็บเยอะๆนะคะ คุณอยากทำงาน คุณอยากหาเงิน มีเงินเก็บเยอะๆ ได้ไพ่ Chariot นะคะ ในเรื่องของความรักคุณเหมือนว่าช่วงนี้น่ะ อาจจะเป็น บางคนอาจจะรักทางไกล บางคนเป็นรักที่ต้องเดินทาง หรือบางคนก็อาจจะต้องแบบ มีความอดทนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มาดูคู่ของคุณหน่อยสิ เขาเป็นอย่างไรบ้าง คู่ของคุณเขา อือฮึ เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของความรักเปลี่ยนแปลงไป นะคะ เขาก็รักคุณนะ จริงๆ อืม คู่ของคุณเขาก็รักคุณดีนะคะ เขาก็พร้อมที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทุกอย่างนะคะ แต่เขาลึกๆเขาก็มีความวิตกกังวล นะคะ แล้วเขาก็ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ที่ผ่านมาบางทีเขาอาจจะมีปัญหามีอะไร เขาอาจจะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่เป็นตัวคุณนี่แหละ อ่า ตัวคุณยังแบบ ยังลังเลยังโลเลยังไม่แน่ใจนะคะ ในเรื่องของความรักนะ อืม ของชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ไพ่บอกว่า ลองใช้วันหยุดด้วยกันบ้าง ไปฮันนีมูนบ้าง <laughs> นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อ่า เขาบอกเวลาจะเป็นตัว เยียวยา ขับเคลื่อนที่ดีนะคะ ขับเคลื่อนที่ดีแล้วก็ <coughs> เคลียร์พลังงานที่มันไม่ดีออกจากตัวคุณนะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้คุณเปิดใจ เปิดใจที่จะให้ เปิดใจที่รับ แล้วก็เคลียร์พลังงานที่มันไม่โอเค รับแต่สิ่งดีๆ รับแต่พลังงานดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่ามองดูแล้วมันเหมือนเป็นตัวคุณน่ะ ตัวคุณเหมือนกับว่า ความรักครั้งนี้รู้สึกว่าต้องอดต้องทนค่อนข้างจะเยอะนะคะ ต้องอดทนค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นบางทีการได้ศึกษาการได้เรียนรู้กัน <coughs> ก็มีโอกาสที่จะ สานสัมพันธ์ต่อได้นะคะ อันนี้คือ ไพ่ของชาวราศีสิงห์ นะคะ ของคนมีคนคุยนะ <coughs> ต่อไปค่ะ <coughs> ขออภัย ต่อไป <coughs> เรามาดูสำหรับท่านที่ มีคู่แล้วชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะ คนที่มีคู่แล้วชาวราศีสิงห์นะ คนที่มีคู่ชาวราศีสิงห์คุณได้ไพ่ อืม ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่สองไม้เท้านะคะ เจ็ดถ้วยสองไม้เท้า ได้ไพ่ อ่า เด็กถือดาบ แล้วก็ได้ไพ่ The World นะคะ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้คุณ มีความฝัน มีความมุ่งมั่นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะเหมือนอยากไปทำงานต่าง ต่างประเทศนะ อืม <laughs> ในเรื่องของความรักโอเคคุณรักกันดีแหละ นะคะ แต่ว่ามีคู่ของคุณเขามีเรื่องให้คิด เรื่องให้คิดมาก เรื่อง ทำให้คิดมากนะคะ อืม แล้วก็ คอยช่วยเหลือรักกันดี คอยช่วยเหลือกันดี แต่มีบางอย่างมีใครบางคน ทำอะไรลับหลังนะ มีใครบางคนทำอะไรลับหลัง <laughs> อาจจะเป็นคุณก็ได้ นะคะ เอ่อ มีไพ่เดวิลเข้ามานะคะ สำหรับท่านใดที่ดูแล้ว แล้วความรักคุณแฮปปี้โอเคดีก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ คู่ของคุณช่วงนี้รู้สึกว่าอาจจะมีอะไรทำอะไรลับหลัง อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ เพราะว่ามีไพ่เดวิลเข้ามา มีกิเลส มีตัณหา มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาในเรื่องของความรักนะ เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า โดนแทงข้างหลัง โดนหักหลัง นะคะ บางทีอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ อืม ดูซิไพ่บอกว่าอย่างไรบ้าง ไพ่บอกว่า ให้จีบกันใหม่ เพราะว่าคุณแบบ <laughs> โอเค นะ ไพ่บอกว่าให้จีบกันใหม่ๆนะคะ ให้จีบกันใหม่ ไพ่ first to love นะคะ แล้วก็ รู้จักการให้ รู้จักการรับ รู้จักการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คอยช่วยเหลือกันนะคะ สรุปคือ สรุปคือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะเวลาของพวกคุณน่ะ บางทีอาจจะเบื่อกันบ้าง บางทีอาจจะอยู่ห่างกันบ้างอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณอาจจะแบบ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เขาบอกว่าให้เริ่มต้นจีบกันใหม่ แล้วก็ ให้ เรียนรู้กันนะคะ ให้ดูแลกัน ให้รักกันนะคะ เพราะเอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาเป็นบทเรียนนะคะ นี่คือไพ่ของชาวราศีสิงห์ในเดือน ในเดือนกันยายนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ แต่ท่านใดที่ดูแล้วความรักไม่มีปัญหาอะไรก็ผ่านได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีและก็มีความสุขนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ